พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับสำหรับวันนี้ พวกเราได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการ ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน กับผมจ่าสิบเอกชวลิตเทพวงศ์ตำแหน่งนายสิบกิจการพลเรือน พร้อมด้วย
กับผมจ่าสิบเอกวรรณชัยพวงเพชรตำแหน่งพลขับร้อยบกร8ครับ
ครับในห่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยได้รับอิทธิพล จากภัยธรรมชาติ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ห่วง ต้นเดือนกันยายนจนมาถึงกลางเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งได้เกิดอุทกภัย ซึ่งวันนี้เราได้ลงสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับผลกระทบที่ได้รับนะครับ ก็มีทั้งทางด้านที่พักอาศัย ทางการเกษตร ตลอดจนเส้นทางการสัญจรนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ได้ลงพื้นที่มาสำรวจ ผลกระทบที่ได้รับครับในพื้นที่ของ ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
และวันนี้เราก็มี 2 กิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งกรมทหารราบที่ 8 ได้จัดหมอเดินเท้าของหมวดเสนารักษ์กรมทหารราบที่ 8 ด้วยอีก 1 กิจกรรมครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ลงสำรวจพื้นที่อยู่กับ ท่านนายกนะครับคุณมัลลิกาเอกพันธ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำแคนครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามถึงความรู้สึกของท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาริกาเอกพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำแคน ดิฉันต้อง มันเป็นยังไงค่ะ มันมีความรู้สึกว่าดิฉันมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทางหน่วยทหารราบ ที่ 8 ขอนแก่นของเราเนี่ยค่ะ มาช่วยให้พี่น้องประชาชนของพวกเราไม่ใช่เฉพาะ หมู่บ้านคำโซ่บ้านเดียวนะคะ หมู่บ้านข้างเคียงนะคะ ที่เขามีไร่นา มีพืชผลของเขาอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ
ครับ
เขาสามารถสัญจรได้ในระดับหนึ่งด้วยว่า เมื่อคืนวันที่ 13 กันยายนนะคะ เกิดเหตุวาตภัยฝนตกมาอย่างแรงมาก เราทำ ฝายทำถนนข้ามทางน้ำให้กับพี่น้องประชาชน เสร็จแล้วไปประมาณ 10 วันนะคะ พอน้ำมา ตอนเช้ามาเรามาดู 6 โมงเช้ารู้สึกจะ เห็นชาวบ้านพี่น้องเขา
แจ้งไปทางท่านนายกใช่ไหมครับ
เขายังไม่แจ้งค่ะ ดิฉันออกมาก่อนค่ะ
<chuckles>
ดิฉันเดิน
ครับผม
ออกมาสำรวจพอดีดิฉันได้รับแจ้งจากท่านนายอำเภอ
ครับ
มัญจาคีรีของเราว่าปภ.จังหวัดแจ้งมาว่า
อ๋อ
จะเกิดน้ำป่าหลากแล้วทำให้น้ำท่วมบ้านพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ตำบลคำแคนค่ะ
ครับ
ดิฉันก็เลย กับทีมงานก็เลยได้ออกมาดูพื้นที่
ครับสำรวจความเสียหายเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ค่ะมาสำรวจความเสียหายเบื้องต้น แล้วก็มาเห็นสภาพพี่น้องเดินข้าม
ครับ ครับ
เดินข้ามลำห้วย
ครับ
เพื่อที่จะไปส่งข้าวกันในตอนเช้า
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะกลับเข้ามารับอาหารในหมู่บ้าน เพราะว่าเขาก็จะ
ครับ
พักอยู่ที่ไร่นาเขาบ้าง แล้วก็ในหมู่บ้านบ้างนะคะ
ครับ นอนตามสวนตามอะไรที่อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้างใน
แล้ว ก็พอ ตอนช่วงเช้าของวันเสาร์นะคะมาสำรวจความเรียบร้อยก็รายงานท่านนายอำเภอไปในช่วงระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
พอเช้ามาวันอาทิตย์ทางหน่วยทหาร
อือฮึแต่เข้า
ก็รู้สึกจะเป็นบุญของดิฉันด้วยอะค่ะเพราะว่าทางหน่วยทหารก็โทรมาประสานนะคะว่าอยากให้เราช่วยเหลืออะไรไหม
ครับครับ ครับ ครับ
เราก็เลยว่าจะมาดูหน้างานอีกทีว่าชาวบ้านจะทำยังไงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเห็นพี่น้องชาวบ้านกำลังจะทำขอนไม้เพื่อจะ
ครับ สร้าง
ทำเป็นสร้าง
ถนนชั่วคราว
ถนนชั่วคราวทางชั่วคราวให้กับตัวเองได้ข้ามได้
ครับผม ครับ
เราก็เลยว่าขอพี่น้องทหารมาช่วยไหม
ครับ
วันเดียวเสร็จนะ ก็เลยว่าแต่เราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ทุก
ครับ
ช่วยกัน
ครับ
พอดีก็ประสานกับทางผู้ใหญ่บ้านกับทางท่านนายอำเภอ นายอำเภอก็บอกว่าก็ดีนะถ้าทางทหารมาเขาจะได้ช่วยเราได้เสร็จทันเวลาพี่น้องจะได้ใช้งานได้
ครับ ครับ
นะคะ พอ เสร็จแล้วเราก็ประสานงานกับทุกภาคส่วนทางภาคประชาชนด้วยผู้นำชุมชนด้วยว่าจะหาวัสดุได้ไหม
ครับ
ทางทหารจะมีกำลังคนมาเราก็เลยบอกว่า ทางผู้นำก็บอกว่าได้ ถ้าได้ทางก็ต้องขอบคุณท่านผู้กองด้วยแหละผมจะไปวันจันทร์นะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
ต้องขอบคุณท่านผู้กองอย่างมากเลยเพราะว่าท่านผู้กองบอกว่าจะไปวันนี้ไปไม่ทันแต่จะไปพรุ่งนี้
ครับ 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 ครับ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเพราะว่าวันจันทร์นะคะทางชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องบ้านคำโซ่ทุกคน
ครับ
ใครไม่มาก็ร่วมด้วยช่วยกันออกปัจจัยเพื่อจะ
อา
ดูแลพี่น้องทหารหาญพี่น้องทหารหาญก็บอกว่าไม่ให้ลำบากแต่เราบอกว่าเราก็น้ำใจนะคะในส่วนหนึ่งก็
ครับ ครับ ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลในครั้งนี้
ครับ
สะพานสำเร็จได้ด้วยดีไม่ใช่เพราะว่าพวกเรา ฝ่ายเดียวถ้าอบต.กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ ทุกส่วนทุกฝ่ายร่วมกัน
คงมาทำไม่ทันหรอกค่ะวันสัปดาห์เดียวคงไม่เสร็จนะคะอันนี้วันเดียวเสร็จเนี่ยพี่น้องพอใจมากนะคะต้องขอบคุณทางทหารหาญทางผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะที่ให้ความสำคัญ
<chuckles> ครับ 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 ครับ
ในการเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ ลำพังเราท้องถิ่นนะคะในงบประมาณมามีงบประมาณมาก็ มันทำไม่ได้ได้ดั่งใจป่านนั้นนะคะเรา ก็มีแผนรองรับว่าจะทำยังไงที่จะให้พี่น้อง ขนย้าย วัสดุการเกษตร
ครับการเกษตรออกไปขายได้สะดวกยิ่งขึ้น
กับ เพื่อจะเอากลับขึ้นเล้าขึ้นฉางได้แล้วก็เอาไปขายได้สะดวกได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้เรากำลัง
ครับ ครับ ครับ
วางแผนงานกันอยู่ว่าจะแก้ไขอย่างไรเพื่อจะ
ใช้งบประมาณมาช่วยเหลือพี่น้องครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อที่จะทำให้ถนนเส้นนี้มันข้ามทางน้ำได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัย
ได้สะดวก ครับ ครับ
ไม่เกิดความเสียหายได้อีกค่ะในตรงนี้ค่ะ
ครับ อันนี้ความมั่นคงแข็งแรงนี้สามารถ รถ เล็กรถใหญ่มากน้อยแค่ไหนสัญจรผ่านไปได้ครับ
เราก็ขอกับพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องคนเดินเท่านี้ก็ได้นะแต่ว่ารถจักรยานยนต์ก็ได้ซาพ่วงข้างก็ได้
ครับ ครับ พ่วงข้างได้
นอกนั้นก็ยังไม่ได้
รถปิกอัพอะไรยังสัญจรผ่านไม่ได้ครับผมเพราะว่า
ยังไม่กล้ายังไม่กล้าเดินค่ะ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 ตรงนี้
ครับ อันนี้ก็ขอให้นายกฝากขอบคุณ ส่วนราชการต่างๆแล้วก็พี่น้อง ให้เข้าใจเกี่ยวกับ เส้นทางที่ยังใช้สัญจรในการขนพื้นที่ การเกษตรออกมาไม่ได้ครับฝากถึงยังไงมั่งครับ
ค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวดิฉันเองนะคะกับทีมงานแล้วก็ ผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณทาง
ครับ
ทหารราบที่8เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ
ครับ ครับ
ที่ ที่มาช่วยเหลือเราได้ทันเวลา
ครับ เป็นกำลังเป็นแรงหลักครับ
นะคะ ท่านเป็นกำลังหลักให้พวกเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนหากการสัญจร
ครับที่จะต้องสัญจร
ไปมาไม่สะดวกนะคะการขนย้ายวัสดุการเกษตร
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหากว่าจะมีการลำเลียงก็ค่อยแจ้งเราอีกทีนึงนะคะ
ครับ ครับ
ด้วยที่ว่าเท่านี้นะคะ เราก็แบบ
เป็นส่วนประสานงานพยายามเร่งหางบประมาณมาซ่อมแซมให้ได้เร็วที่สุดครับ
ในส่วนหนึ่ง เราก็ ว่าเราจะ พยายามจะทำจัดหางบประมาณ
ครับ
มาให้ทันเวลาให้ได้เร็วที่สุด
ครับ ครับ
ก็คือเราก็มีจะคุยกันในเรื่องการจะนำทำแผนเพื่อที่จะปรับปรุง
ครับ
เส้นทางเส้นนี้เพื่อจะข้ามลำห้วยนะคะก็
ครับ
ในปี 68 เรานี่แหละค่ะเพราะว่ามันจะสิ้นปีงบประมาณแล้วนะคะเราก็
ครับผม
ครับ
คิดว่าถ้าจะทำตอนนี้คงไม่ได้นะคะทำอีกก็ถูกกัดเซาะอีกนะคะ
ครับผมครับ ครับ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะที่ เรา ต้องพี่ตัวเป็นขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการขอบคุณท่านนะคะใน
ครับผม
ครับ
ครั้งนี้นะคะที่ท่านให้ความสำคัญแล้วก็มาให้เราได้ทันเวลาได้ทันใจนะคะพี่น้องบอกว่าภูมิใจมากที่ทาง
ครับ ครับ
พี่ทหารหาญน้องๆลูกๆทหารหาญ
ครับ
มาวันนั้นมาให้กำลังใจเยอะเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
ครับ
ประชาชนค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ด้วยความจริงใจแล้วก็มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านให้ความสำคัญของเราในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ อ่า
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากฝายขาดนะครับและทีนี้เราจะมา
ครับ
ถนนขาดครับ
ถนนขาดนะครับและทีนี้จะมาสอบถามเกี่ยวกับผลกระทบ ได้รับยังไงมั่งครับคุณพ่อครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ความรู้สึก
ครับเดี๋ยวนี้กระทบมากๆเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใครยังชั่วหน่อยเพราะว่ามีสะพานคว่ำครับ
สะพาน ครับ
ซึ่งทหารเขาเจ้ามาช่วยนี่
ครับ ครับ
ครับผม
ก็สะดวกไปหน่อยครับ ถ้าหากว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวนี่หรืออ้อยหรือมันนี่มันจะข้ามไปไม่ได้เลยมันทำไม
ครับ
บ่มีโอกาส
เออมันจะข้ามไปไม่ได้
ครับ
ผลกระทบที่ได้รับเต็มๆก็คือถ้ายังไม่มีถนนก็คือจะต้องจ้างการลำเลียงผลผลิตการเกษตรออกไปขายข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่มันไม่ไหวครับมันไม่ไหวมันลงทุนเยอะครับ
ครับตอนนี้ก็ยังบรรเทาได้เล็กน้อยในการ
ไม่มีทุน
สัญจรผ่านไปมาใช่ไหมครับคุณ
ครับ
ครับ
พ่อครับ
อืม
คุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างครับดีใจปลาบปลื้มยังไงครับที่เห็นทางหน่วยงานราชการเข้ามาช่วย
อันนี้ ขอบคุณยังไงมั่งครับ
เห็น
เหลือครับ
ราชการเขามาช่วย
ครับ
ครับ
เห็นทหารออกมานั้นภูมิใจครับหลายทหารน่ะ
ครับ
ครับ
มาซอยไทบ้านไทบ้านก็บ่หลายคนปานใดก็เครื่องบ้านพวกเรามาซอยกัน
ครับ ครับ
มือเดียวแล้วครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ไม่ว่าท่านตัดมือเดียวทำมือเดียวแล้วสักครับ
ครับ
อ๋อครับผม
นี่เก่งมากครับ
ครับผม
ครับ
อันก็สั่นกับไทบ้านก็ถือบ่ได้เที่ยวปานนี้ เบิ่งดูครับเดี๋ยว
ครับ
<laughs> ย่างไปแล้วเมื่อนั้น
ครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อทั้งสองท่านมากเลย
ต้องขอขอบคุณครับ
ครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะได้ลงสำรวจพื้นที่ ที่ได้รับอุทกภัยครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ครับท่านพ่อผู้ใหญ่หมู่6ครับถึงผลที่ได้รับนะครับของมวลน้ำที่ สร้าง ความเสียหายในครั้งนี้นะครับที่ไปที่มาครับเชิญท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับเรียนเพื่อทราบครับ ดั้งเดิมถนนเส้นนี้คือถนนจากบ้านคำปากทางคำโซ่ถึงดงเรืองเงินนะครับ ที่เขาภูเมง มวลน้ำมาจากที่เขาภูเมง2จุดแถวซับม่วงกับคำม่วงแล้วก็ฝายแดงลงมาจุดนี้หมดเลยครับ ถ้ามาแบบไม่รู้ตั้งตัวไม่ได้ครับ เฉพาะ ห้วยคำม่วงตัวนี้นะครับ ของคำม่วงนะครับ
ส่งผลกระทบอะไรเกี่ยวกับชาวบ้านที่ได้รับการสัญจร
กระทบไปเกี่ยวกับทางเกษตร แล้วก็เกี่ยวกับปศุสัตว์ต่างๆหรือชาวบ้านขึ้นไปหาของป่าเก็บเห็ดหรือ
เส้นนี้เป็นเส้นหลักเลยใช่ไหม
เส้นหลักเลยครับเส้นหลักเลยครับท่านครับเส้นหลักเลย
พื้นที่ที่อยู่ข้างในประมาณกี่ไร่ที่ได้รับผลกระทบ
ที่รับผลกระทบประมาณ200 กว่าไร่ครับผม
อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะต้องลำเลียงผลผลิตจากเกษตรกรออกไปขายข้างนอกใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรืออ้อย หรือหลายๆอย่างครับ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือปศุสัตว์ก็อาศัยทางเส้นนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน